พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ หากเวลาของคุณถูกรีเซ็ตทุกวัน หากชีวิตของคุณหยุดที่หนึ่งวัน คุณจะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าตัวเองโคตรโชคดี ไม่ยั้งรอที่จะใช้จ่ายสะบั้นเลิกกังวลเรื่องเงินเพราะพรุ่งนี้ทุกอย่างก็จะรีเซ็ต แต่อีกไม่นานคุณจะพบว่าชีวิตแบบนี้มันโคตรน่าเบื่อ ทีนี้คุณเริ่มแสวงหาความตื่นเต้น ด้วยอาชญากรรมไม่เห็นหัวกฎหมาย เพราะไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงผลลัพธ์แค่แป๊บเดียวคุณก็เบื่อเพราะไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างก็จะรีเซ็ต คุณจะคิดอยากจะหนีไปจากชีวิตแบบนี้ดังนั้นจึงลองฆ่าตัวตายด้วยวิธีนับไม่ถ้วน แต่พอตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็กลับมาในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบเวลาเจ็ดโมง นี่คือประสบการณ์จริงนะผมผ่านวันนี้มาสามล้านครั้งแล้ววันนี้ครบรอบ หนึ่งพัน ปีพอดี ว้าว เนื้อหาก็น่าสนใจดีอยู่หรอกแต่แต่งเรื่องแฟนตาซีมาจีบสาวแบบนี้ มันจะออกเป็นลูกไม้เก่าไปหน่อยไหมคะ ความจริงทั้งนั้นในช่วงเวลานี้ผมเรียนมาเกินร้อยภาษา skill การแฮกของผมเป็นระดับต้นๆของโลก ตอนนี้คุณกำลังคิดว่าและคนที่ใช้ชีวิตมาพันปีอย่างผมจะมาบอกคุณทำไมเหตุผลมันก็ง่ายมากเพราะไม่ว่าผมจะหลอกฟันคุณหรืออะไรก็ตามมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับผมทั้งนั้นสิ่งที่ผมกำลังทำตอนนี้ก็แค่สถานการณ์หนึ่งเป็นครั้งแรกที่เจอผู้ชายแบบนี้ไม่รู้จะคุยต่อยังไงเลย เพื่อนสนิททำไมยังไม่มาอีกเนี่ยเร็วหน่อยสิฉันเจอผู้ชายคนหนึ่งภาพว่าตัวเองโดนขังอยู่ในวันนี้มาเป็นพันปีช่วยหน่อยฉันอยากหนี ยายบ้านี่ช้าชะมัด เพื่อนคุณไม่มาหรอก คุณรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนฉันจะไม่มา จู่ๆแฟนเพื่อนคุณก็กลับมาน่ะ ตอนนี้เขาอยู่กับแฟนเลยมาไม่ได้ อย่ามาหลอกกันหน่อยเลย อีกเก้านาทีสิบสามวิเขาจะโทรมาหา ได้ฉันจะรอดู ถ้าเพื่อนฉันไม่โทรมาหรอก็คุณตายแน่ แม่ คนสวยเหมือนว่าเมื่อกี้เธอทำให้ฉันเจ็บนะมากินเหล้าด้วยกันหน่อยสิเดี๋ยวฉันจะยกโทษให้ นายเป็นใครปล่อยฉันนะ อย่ามาทำตัวห่างเหินนักสิมาเล่นกันหน่อยนะ เดี๋ยวก่อน มาใกล้ๆหน่อย อะไรของแกว่ายหน้าอ่อน ทำไมไม่รบมันคาดเดาการคาดเดาของเราไว้ก่อนเหรอ ไอ้เบื้อก คราวนี้รบเหรอ จากการมัน ได้เวลาพอดีทีนี้ก็ ก็แต่ต้องคนของฉัน ลูกพี่ วันนี้แกตายแน่ เก่งแล้วนี่ริวหูจื้อ เจ้าใกล้จือสอนลูกน้องแบบนี้เหรอ แกรู้จักพี่ใหญ่เหรอ เจ้าใกล้จือใช้ได้นี่ปรือหูจือลูกน้องแก ถึงกับกล้ามาหาเรื่องฉันแล้วแกเป็นใครรู้เบอร์นี้ได้ยังไง ถ้าไม่อยากทำสงครามทำให้ตงให้วุ่นวายก็ทำตามที่พูดตอนประชุมเดือนห้าถ้ารู้เรื่องประชุมเมื่อเดือนห้า ดูแลคนของตัวเองให้ดีครั้งนี้ไม่จบแค่การโทรศัพท์ง่ายๆแบบนี้แล้วนะ พี่ใหญ่ผมผิดไปแล้วเข้าใจแล้วผมจะขอโทษเดี๋ยวนี้ อย่าติดใจเอาความผมเลยนะครับให้อภัยพวกเราด้วยเถอะ วันนี้ฉันอารมณ์ดีขี้เกียจเอาเรื่องกับพวกแก คนคนนี้เป็นใครกันแน่ เซียนเซียนโทษทีอาหวูจู่ๆก็กลับมาฉันไปหาเธอไม่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเลี้ยงค่าไถ่โทษเธอนะ <laughs> วางแล้ว นี่มันเป็นไปไม่ได้ เลิกอึ้งเธอ ลองดูสักคืนก็รู้แล้วไม่ใช่หรอเดินไปด้วยกันสิ ฉันไม่เชื่อหรอก นี่รถคุณเหรอ ไม่ใช่อยู่แล้ว ขโมยมาเหรอ กลัวอะไรเล่าถึงยังไงพรุ่งนี้ก็รีเซ็ตลาก่อนคนสวย ลาเลยอะไรนี่คงไม่ได้คิดจะปล่อยให้สาวสวยอ่อนแอที่กำลังเมาอย่างฉันกลับบ้านเองหรอกใช่ไหม โทษทีนะผู้หญิงแต่งหน้าจัดหนาแปดนิ้วอย่างเธอไม่ใช่สไตล์ของฉัน ว่าไงนะ รอก่อน ตอนนี้ล่ะอืม เก้าคะแนน ไปอยู่บ้านฉันสักคืนไหมพิสูจน์ว่าฉันไม่ได้โกหกสบายใจได้เตียงบ้านฉันกว้าง ไปก็ไปสิใครจะกลัวถ้านายคิดจะทำอะไรบ้าๆฉันจะแจ้งตำรวจแน่ ฮะวันเดิมเริ่มอีกแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะคนสวย นี่ ไหนบอกว่าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเริ่มใหม่เรื่อยๆไง อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมวันนี้ถึงเป็นวันที่แปด อะไรนะ วันที่แปดเดือนเจ็ดเหรอ?